QTaymee นะครับ คลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเหมือนเป็นการเปิดโลกเข้าสู่วงการ Mechanical Keyboard นะครับ หลังจากที่ได้เมาส์มอยพูดคุยกับเพื่อนๆ ไอ ที หลายช่องเนี่ยรวมไปถึงแอบไปส่องในกลุ่ม Facebook มาด้วยนะครับ จัดมาซะหน่อยฮะกับตัวนี้ครับ นี่ Keychron K5 และตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ เวอร์ชันห้า นั่นเองครับ เป็นแบบ Full Size Low Profile Switch ครับ วงการนี้เข้าแล้วออกยาก หรือว่าเข้าแล้วออกไม่ได้เป็นยังไง ลองไปรีวิวกันครับ ครั้งแรกเลยที่ได้จับเจ้า Keychron K5 ตัวนี้ต้องบอกว่าผมทึ่งมากนะครับ ในวัสดุการประกอบต่างๆ มันดูแข็งแรงทนทานสุดๆเลยนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลย และที่ชอบเลยคือมันดูมินิมอลมากๆนะครับ ในแบบที่ผมชอบเลยครับ ตัวนี้เป็นแบบ full size เลยนะครับ ก็จะมีnumpad ทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็เรียกว่ายาวเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบใหญ่หรือยาวขนาดนี้เนี่ย ก็มีตัว Keychron เค วัน ด้วยนะครับ และสิ่งที่ประทับใจมากสำหรับ Keychron นะครับ คือเขาทำมาให้ใช้ได้กับทุกระบบปฏิบัติการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac โอ เอส iOS นะครับ หรือคุณจะใช้ Android Windows ก็คือเรียกว่าตัวเดียวเนี่ยซื้อมาครบจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแยก Mac ตัวหนึ่ง Android ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยยุ่งยากครับ สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ทั้งบลูทูธนะครับ จะแบบไร้สายไปเลย หรือว่าจะแบบเสียบสายก็ได้ มีสวิตช์ให้ปรับนะครับ แล้วก็ถ้าแบบเสียบสายเนี่ยเขาก็จะมีสายให้มาในกล่องด้วยเป็น ยู เอส บี A to C นะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลย ก็จะใช้งานได้ตลอดเวลาบลูทูธเองเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ดีตรงที่สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง สาม อุปกรณ์ด้วยกันเลยครับการเชื่อมต่อบลูทูธให้เลื่อนสวิตช์นะครับไปที่บลูทูธแล้วก็กดฟังก์ชัน แล้วก็เลข หนึ่ง ครั้งไว้ประมาณ สี่ วินะครับ ก็จะเห็นชื่อเลยของ Keychron K5 ครับ ก็ทำการเลือกเชื่อมต่อบนโน้ตบุ๊กของคุณได้เลย ส่วนถ้าจะเชื่อมต่อเพิ่มอีก สอง อุปกรณ์เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมฟังก์ชันแต่เปลี่ยนเป็นเลข สอง แล้วก็ฟังก์ชันเลข สาม นั่นเองครับพูดถึงการใช้งานนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่า คิวเองเป็นคนที่ใช้ MacBook เป็นหลักนะครับ แล้วก็ได้มาทดลองใช้เจ้า Keychron K5 ตัวนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกไม่ต่างกันมากนะครับ ด้วยความที่เจ้า Keychron K5 เนี่ยเป็นแบบ low profile และเจ้าคีย์บอร์ดของ MacBook เนี่ยก็ต้องบอกว่า low profile เหมือนกันขยับน้อยมากนะครับ low profile เนี่ยมันคือเหมือนการขยับที่น้อยมากๆนะครับเนี่ยจากปุ่มที่กดลงมาเนี่ยมันขยับไม่เยอะนะครับ และเจ้า Keychron K5 ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Mechanical Keyboard นะครับ หมายความว่าแต่ละปุ่มของเขานะครับมีกลไก แยกออกจากกันนะฮะ มีกลไกเป็นของตัวเอง ซึ่งเขาสามารถถอด keycap นะครับ หรือปุ่มข้างบนเนี่ยออกมาได้เลยนะครับ ง่ายๆเนี่ยถอดออกมาได้เลยนะฮะ ก็จะเห็นกลไกด้านในของเขา ปุ่มสีแดงๆที่เราเห็นนี้ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Keychron เลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าปุ่มนี้เนี่ยมีให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันครับ สีแดงเนี่ยเขาเรียกว่า Red Switch นะครับ ซึ่งมีแรงต้านที่น้อยที่สุดครับ แล้วก็มีเสียงที่เบาที่สุดเวลาเราพิมพ์หรือเวลาเรากดนั่นเองครับ ซึ่งที่ผมเลือก Red มาเนี่ยก็เพราะว่ามันใกล้เคียงกับความรู้สึกที่เวลาเราใช้ MacBook มากที่สุดนั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่า Red Switch เนี่ยค่อนข้าง sensitive อยู่เหมือนกันนะครับ บางทีนิ้วแบบสะกิดนิดๆหน่อยๆ ไปโดนเบาๆ หรือไม่ได้ตั้งใจ ก็เรียกว่ามือลั่นนั่นเอง ปุ่มต่อไปนะครับ Red แล้วก็มาที่ Brown Switch ครับ ก็จะขยับขึ้นมาเรื่องของแรงต้านก็จะมากขึ้น แล้วก็เสียงก็จะดังขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่า Brown Switch นี่อยู่ในระดับกลางๆนั่นเอง และขั้นสูงสุดครับ นั่นคือ Blue Switch ครับ อันนี้คือขั้นสุดเลยแรงต้านสูงสุดนะครับ แล้วก็เสียงดังสุดด้วยนะครับ คือมันจะมีแรงต้านนิ้วมากๆ บางคนชอบแบบนี้นะครับ พิมพ์แล้วมันสนุกมีเสียงกแกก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 เนี่ย โอ้โห มันนิ้วมากๆ ก็ต้องแนะนำเลยกับ Blue Switch นั่นเอง อย่างของ Red Switch นะครับ ผมพิมพ์ให้ดูอันนี้คือแบบเบาสุดๆเลยนะ เสียงเบาแล้วก็แรงต้านน้อยสุดนะครับ เรียกว่าสวิชเนี่ยก็ทำมาตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ ชอบแบบไหนเบากลางหนักก็เลือกได้หมดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือแต่ละปุ่มอย่างที่บอกว่ามีกลไกแยกเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปุ่มไหนเสียขึ้นมาก็เปลี่ยนแค่ปุ่มนั้นได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งคีย์บอร์ดนะครับ หรือบางคนเป็นสายเกมเนี่ยเขาอาจจะมีลูกเล่นการเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อยากจะเปลี่ยนปุ่ม enter ปุ่ม space bar เป็นสีอื่น สมมุติผมใช้ red อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนปุ่ม Space Bar เป็นสี Blue อย่างเงี้ยเราก็ทำได้เลยนะครับ คุณก็ไปเปลี่ยน Blue และเจ้า Keychron K five ต้องบอกว่ามากับไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะถูกใจสายเกมเมอร์นะฮะ หรือคุณไม่ใช่เกมเมอร์แต่ว่าเวลาเห็นไฟมันขยับมันก็รู้สึกดีนะครับ ต้องบอกว่าปรับไฟได้ สิบ กว่าแบบเลย และในบางแบบไฟเนี่ยคุณสามารถกดฟังก์ชันนะครับ แล้วกดเครื่องหมายซ้ายขวาเพื่อเปลี่ยนสีไฟต่างหากได้อีกด้วยครับ สนุกสุดๆเลย Keychron K five นะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้แบตเยอะมาก แต่ว่าจากการใช้งานของผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย เพราะว่าเวลาใช้งานอยู่บนโต๊ะเนี่ยบางทีผมก็เสียบสายไว้ตลอดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องของแบตหมด หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใช้บลูทูธจริงๆ จนแบตใกล้หมดเนี่ย ก็ไม่ยากครับ ก็แค่เสียบสาย ยู เอส บี A to C ที่เขาให้มานะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย ต้องบอกว่าวงการนี้น่ากลัวจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เห็นเขาคุยกัน เรายังไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันจะอะไรกันนักกันหนากับแค่คีย์บอร์ดนะครับ หลังจากได้ใช้ Keychron เค ไฟว์ เข้าไปบอกตามตรงนะตอนนี้อยากได้ keychron เค วัน ขึ้นมา อยากเล่นน่ะนะมัน custom ได้อีกอะไรอีกนะครับ น่ากลัวจริงๆครับวงการนี้ แต่เอาเป็นว่าหลังจากได้ใช้ keychron K5 ผมบอกเลยว่าชอบมากนะครับ ผมพิมพ์งานพิมพ์อะไรได้มันมือสุดๆเลยนะฮะ ชอบทั้งเสียงชอบทั้งความรู้สึกนะครับ นอกจากนั้นชอบ look เขาด้วยอย่างที่บอกว่ามันเรียบดูมินิมอลแล้วก็วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ยังจะให้ลูกเล่นเรื่องของไฟ RGB มาอีกด้วยนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้มาที่แบบครบมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นคุณสามารถ custom เรื่องของ keycap ได้นะครับ เปลี่ยน keycap ได้ บางคนเขาเปลี่ยนเป็นปุ่มอะไรไม่รู้น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ผมยังไม่ถึงขั้นนั้น แล้วก็ปุ่มไหนเสียก็เปลี่ยนแค่ปุ่มนั้นนะครับ รวมไปถึง custom เรื่องของสีสวิตช์ได้นะครับ Red Brown Blue นะครับ อยากได้แรงต้านแบบไหนที่คุณชอบก็เลือกเปลี่ยนได้เลย จะเปลี่ยนเฉพาะปุ่มก็ทำได้ จะใช้แบบมีสายก็ได้นะครับ ไร้สายก็ได้ รวมไปถึงใช้ได้ทุกระบบปฏิบัติการนะครับ เรียกว่าครบจบในตัวเดียวจริงๆ จบเหรอ ไม่จบแน่ๆเลย และนอกจากคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ผมก็ไปจัดเพิ่มเติมมาอย่างแผ่นรองคีย์บอร์ดนะครับ Deskpad ตัวนี้นะครับ ของ Deltahub นะฮะ มาควบคู่กันนะฮะ ก็หลายคนก็ใช้อยู่ ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นสายแบบคีย์บอร์ดเอ่อ mechanical นะฮะ รวมไปถึงตัวรองข้อมือนะครับ เรียกว่าช่วย save ข้อมือของเราตัวนี้เรียกว่า Carpio สองจุดศูนย์ นะครับ มือขวานะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีก สอง ตัวที่เรียกว่าอุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับ หรือว่ามีการทำงานที่ยาวนาน แล้วก็ save ข้อมือรวมไปถึงมีไอตัวนี้เนี่ยมันก็เล่นเมาส์ง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกสวยด้วยเวลาวางกับคีย์บอร์ด Mechanical นะครับ ต้องโดนนะฮะ เรียกว่าเข้าสู่วงการ Mechanical Keyboard เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ Keychron K5 หรือว่ารุ่นอื่นนะฮะ รวมไปถึงแผ่นรองคีย์บอร์ดนะครับที่โชว์ไปเมื่อกี้ รวมไปถึงแผ่นรองข้อมือ เรียกว่าเป็นตัวรองข้อมือแล้วกันนะครับ ในการใช้เมาส์เนี่ย save ข้อมือของเรา เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นแล้วกัน เผื่อใครสนใจก็ลองคลิกไปดูกันได้นะครับ ก็เป็นการรีวิวอะไรใหม่ๆบ้างอย่างคีย์บอร์ดนะครับ ก็ไม่เคยเข้าสู่วงการนี้ แต่ว่าโอ้โหรอบตัวแบบจัดหนักจัดเต็มกันมาก ต้องลองเข้าดูนะฮะ คุณผู้ชมก็ลองไปเข้ากันดูนะครับ เอาเป็นว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับ Keychron K5 ตัวนี้นะครับ ลองเม้นลองแชร์กันดูใครใช้อยู่ ลองถือว่าคุณเป็นครูก็ได้นะ สอนผมสอนเพื่อนๆก็ได้ว่าเอ้ยมันมีอะไรน่าสนใจน่าแนะนำนะครับ ลองเม้นกันมาเลย พูดคุยกันสนุกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกมาแนะนำกันอีกกับ QTaymee ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดูเว็บไซต์ก่อนว่า Keychron เค วัน จะโดนไม่โดน อื้อไปแล้ว สวัสดีครับ